แล้วเขาก็เล่น
คุณย่าเหนื่อยแล้วหอบแล้วลูกหอบแล้ว
ไม่อยากวิ่ง ไม่ไปคุณจะวิ่ง
อุ้ยปาดเหงื่อด้วย
คุณย่าวิ่งคำสั่ง
ไม่อยากวิ่ง
ให้วิ่ง โอเควิ่งวิ่งโอเควิ่งวิ่ง
ไม่ไป วิ่ง
ฮะ
โอเควิ่งวิ่ง
ไป
ป้าคิดเหนื่อยแล้วอ่ะป้าคิด
วิ่ง
ไป
หยุดได้ไหม
ไป
ฮะ
ไม่อยากไป
ตายคำสั่ง
ไม่อยากไป
โค้ชค่ะวันนี้
ไม่อยากวิ่ง
โอเควิ่งเป็นโค้ชที่แบบว่าบังคับ
ไม่อยากวิ่ ง ไม่อยากวิ่ง ไม่อยากวิ่ง
น้องพอทุกคนเหนื่อยทั้งบ้านนะ
แล้ว
โอ้ยเหนื่อย
เอาไปแค่ไปนู้น
ไปตรงโน้นไปโน้นไปโน้นยังไม่เหนื่อยเหรอลูก
เขาเหนื่อยสั่งอ่ะเนี่ย
ใช่เหนื่อยสั่ง
ยัง
ไป
ใช่
ไม่
ไปเล
ไปเล
ย
ยโอ้ย
ไปเลย ไปเลย
โอ้
ไม่อยากเข้าไปเร็ว
เดี๋ยวคืนนี้นอนละเมอไหมเนี่ย
ไม่อยากครับ ไม่อยากไป
ฮะ ไปอีกเหรอเอาอีกเหรอใครมั่งอ่ะใครมั่ง
ไม่อยากอีก ไอ้ที่สองสอบโลก
ฮะ
อีกสองสามรอบ
สอบ
อีกกี่รอบ
ไอ้สอบ
รอบเดียวนะอีกรอบเดียวนะ
นับเดียว
อีกรอบ
โอเค
นับเดียว
เดียวนะ รอบเดียวนะ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปเร็ว
ฮะ
ไม่ไป
โอเคเอาป้าคิดก็ได้ ป้าคิดไป
พอเขาเหนื่อยแล้วนะลูก
ไปที่ก็ได้
โอเค
ครบรอบไปยังครบ
พอยังพอยังลูก พอยังครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วลูก
เหนื่อยก็เป็น ไม่บายเหนื่อยก็ไม่บายแล้ว
เหนื่อยบายบาย
เอามาเลยค่ะให้เขากินตรงนี้แหละ ดีกว่าเขาเดินกิน
ก็หน่อย
ได้เลยของพอกินบอกคุณป้านกนะครับน้องพอกินทุกอันจริง
หมดแล้ว
แล้ว
ๆ
อร่อยไหมครับอันนี้อร่อยนะ
บอกคุณป้านกที่หมดแล้วครับคุณป้า
อร่อยนะอันนี้เค้กเขาเรียกเค้กกล้วยหอม
อันนี้กิน เค้กกล้วยหอมอันหนึ่งจบแล้วนะลูกนมแก้วหนึ่ง
กินกับเชอร์รี่ก็ได้อะ กัดเชอร์รี่กัดออกไหม
กล้วยก็ได้
โอ้
ไม่เอกก่อน
อ่ะให้ไปกินเชอร์รี่เหรอ
ไม่เอกอีกคน
อ่ะ
แต่ตอนตี 5เพิ่งกินนมไป
ไม่เอกคืน
กัดเลยกัดเลย อืมอร่อย
อะไรไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยครับ
<laughs> แบ่งให้คุณป้ากินบ้างสิแบ่งกันกิน
ไม่เป็นไรอันนี้ต้องพอกินก่อน
พอชอบกินจริง
อืม
อันนี้แข็งๆไม่ต้องกินมันแข็งมันแข็ง
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้กินไม่
ไม่เอกกินถูก
ให้
ไม่กินถั่ว
ป้าเอกกินถั่ว
อันนี้คือถั่ว
บักกินถั่ว
อืมถั่วน้องพอไม่กินก็หยิบออกมาครับ
แค่หยิบออกลูก
ไม่กินถั่ว
กินไปแล้ว อร่อยมาก ขอบคุณครับ
เลย
อร่อยเนาะน้องบอกกินเค้กกล้วยหอมนะครับ
อะไรนะ
เป็น
ป้าเอกเป็น
เป็น
แม่เจ้าอันนู้น
อ๋อให้ป้าเอกกินลูกเกด
อ๋อป้าเอกกิน
แม่ เจลูกเก๋
เอามาเป้งกันมาเป้งกันเอามาเป้งกัน
เนี่ยครับ ให้คุณป้าเป้งเอาคุณป้าแบ่งกันกิน
มาเป้ง เป้งอ่ะงั้นพอกินอันนู้นป้าเอกกินอันนี้
ครับ
อร่อยที่เขา
พอกินด้วย
อ่ะน้องพอ น้องพอกินดีกว่า
มันติด
มันจืดไว้ลูกแกจืด อืม อืมอร่อยเนาะกินเนี่ยกิน
ไม่นอน
กิน กินเค้กกล้วยหอมกับลูกเกดเนาะ
ลองดูที เป็นผู้ใหญ่มากเลยเนาะ
ทำไมโตแล้ว
แต่ผู้ใหญ่อะห้ามทำเลอะโอเค
ครับ
โอเค
ครับโอ้โห
ไหนเป้งกับคุณป้าสิคุณป้ายังไม่ได้เป้งเลยลูกโอ้ย
อ่ะเป็นไงเป็นเป็น
เป้งแต่ว่าตัวเองกินลูกเกด
เออ อ่ะนี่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 ลูกเกดเต็มเลย
เอออร่อยครับ เอาเค้กด้วยสิเค้กด้วยเค้กด้วยลูก
อ่ะเป้งเลย
เอามาพอง
ฮะ
มาพอง
อะไรพองเหรอ
เอาเรื่องมาพอง มาพอง
ครับ
เรื่องอะไร
ไหนเนี่ย
เสื้อเหรอ เสื้
ไม่รู้
อมันหล่อ
โอ้โหชุดของพ่อไงหล่อไหม
เสื้อหล่อ
เรือ
ฮะ
โอเคขอสไลด์นิดนึงครับสไลด์นิดนึงครับนี่เห็นไหม ถอยหลังนิดนึงแป๊บมือพอแล้วพอต้องมองตรงนี้
โอ้โหดูท่า
มันต้องมองนี้
เหมือนทุกอย่างทุกอย่างตื่นเต้นหมดเลย
เปิดมาเปิดมาเปิดมา เห็นไหมเอามือนะบอกคุณแม่ยิ้มบอกคุณแม่ยิ้มบอกคุณแม่ยิ้มบอก ขยับมาหน่อย บอกขยับมาใกล้ๆคุณแม่หน่อย ขยับไหมขยับไหม
บีเขาถ่ายแต่แม่เขาอ่ะบีมีแค่ครึ่งหน้าทุกรูปเลย
อะไรนะ
บ้า
แล้วพอมานี่มาถ่ายรูปกับแม่หน่อยเร็วมาเร็วมามา
ระวัง ระวังโดนสายนะ
โอเคพอกดเองพอกดเองเข้าใหม่มาบอกคุณแม่ก่อน
อ๋อกดเองอ๋อแต่จะหลอกล่อ
สนุกแล้ว
ถ่ายยากอันเนี้ย
บอกคุณแม่ก่อน
ไปลำบากแล้วล่ะ
พอมานี่มาเร็วมาเร็วมาถ่ายรูปกันตรงนี้
น้องพอต้องไปยืนตรงนู้นก่อนแล้วค่อยมายืนตรงนี้ใหม่ครับน้องพอ
กดบอกแม่ยิ้มอย่างแม่เลยไม่ได้ยิ้มเลย
แม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มไม่เห็นเลยไม่เห็นแม่เลยแม่บอกแม่เขาพ่อไม่ได้เฟซหน่อยว่าหาหน่อย บอกแม่หาหน่อยบอก